ครับวันนี้พาทุกท่านมาดูระบบโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้านะครับที่เราได้นำมาซ่อมนะครับ เรามาดูส่วนประกอบว่าโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าคันนี้ มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะ ทีนี้เรามาดูครับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดไฮดรอลิกนะครับตัวนี้จะใช้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 20 โวลต์เป็นไฟ DC นะครับ DC ก็คือไฟกระแสตรงดังนั้นใช้อยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีถังไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งระบบไฮดรอลิกก็จะเป็นตัวควบคุม ตัวกระบอกไฮดรอลิกด้วยกัน 2 ชุดนะ ขั้นที่ 1 กับขั้นที่2นะครับแล้วก็มีตัวควบคุมการยกระดับสูงต่ำของ ล้อด้วยนะครับตัวนี้เขาจะปฏิบัติหน้าที่ตัวนี้ใช้แรงดันน้ำมันเข้าไปด้วยช่วยเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวมอเตอร์ กระแสสลับ3เฟสนะครับมีกระแสสลับ3เฟสนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับวัตต์นะประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็ทีนี้ครับก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวควบคุมนะครับเป็นตัวควบคุม นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไฟ บวกแล้วก็ไฟลบนะครับไฟลบก็เข้ากล่อง control นะครับตัวนี้ แล้วก็ไฟบวกก็จะผ่านชุดควบคุมแล้วก็ผ่านฟิวส์นะมันจะแยกไปใช้งาน2จุดนะครับ ก็คือเข้าตัวชุดรีเลย์ตัวนี้นะครับ ผ่านใช้งานแล้วก็ไปที่ มอเตอร์ของไฮดรอลิกนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมก็คือจะแปลงไฟออกมาเป็น3เฟสนะครับเป็น3เฟสเลยแล้วก็มีชุดควบคุมนะครับพร้อมแตรนะครับตัวนี้ ก็ให้เห็นในส่วนขององค์ประกอบนะครับ หลักๆของระบบ ลิฟต์ไฟฟ้าแบบไฮดรอลิกนะครับซึ่งตัวนี้ แบตที่เขาเป็นสเปคของเขาอยู่ที่240 แอมป์ชั่วโมงนะครับ24 โวลต์240 แอมป์ชั่วโมงนะครับ เป็นแบตก้อนยาวๆนะครับแต่ตอนนี้เรามาซ่อมครับ เราก็จะใช้แบตรถยนต์ทั่วไปใช้24 โวลต์นะครับ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันแต่ก็จะใช้ได้ไม่ค่อยนานนะครับเนื่องจากกระแสเขาน้อยเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาไล่ระบบกันต่อนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับท่านใดที่สนใจก็ รอรับดูรับชมได้นะครับในส่วนของระบบควบคุม ของมอเตอร์ลิฟต์ยกไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีตัวชุด ลิฟต์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเห็นบ่อยๆในห้างสรรพสินค้านะครับที่เขาย้ายในการยกของนะครับยกย้ายสิ่งของนะครับ ตอนนี้ เราก็แปลงมาเพื่อให้ได้ใช้นะครับเป็นปลั๊กแอนเดอร์สันเนาะเป็นตัวใหญ่นะครับ รับกระแสไฟได้สูงๆเลยนะครับ แล้วก็ สายทองแดงเขาก็ทองแดงเต็มเลยนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ก็ลอง เป็นแนวทางครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดกระบอกไฮดรอลิก ตัวหลักนะครับ ตัวแรกนะ แล้วก็มีชุดคู่นะ ตัวนี้นะครับเป็นชั้นที่ 2 ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นตัวชุดคู่นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็เป็นแนวทางครับ ก็เป็นในส่วนของลิฟต์ไฟฟ้าครับ สวัสดีขอบคุณที่รับชมครับ